กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะผมนายบูมครับรายการ OPZ TV แล้วแล้วนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Tomb Raider นะครับนะ Tomb Raider นะครับนะก็หลังจากถือว่า cutscene เดี๋ยวผมไม่ได้ตายนะครับมันมาจากมันมันเรือมันทูนะครับนะพอเรือทูตึ้งทีนี้ทูทั้งเรือเลยนะครับนะก็เลยออกมาเป็นบันนี่แหละก็นี่เป็นการเล่นครั้งแรกของโหมดเนื้อเรื่องนะครับซื้อมาเล่น co-op นะกับเพื่อนนี่เราไม่จะได้เล่นโหมดเนื้อเรื่องสักทีเคยเห็นคนอื่นเล่นกันแล้วแหละแต่ว่าตัวเองไม่ได้เล่นนะเล่นเองมันร้อยว่านะครับนะ ก็ตอนนี้เราอยู่กับนางเอกก็นายชื่อว่าอย่าตกใจ <laughs> เออมันชื่อให้ชื่อลาลาครอบไหมนายมั่นเลยนะแต่ว่าจากที่ว่าเคยไปอ่านอยู่นะครับนะ พอตอนนี้เราก็ทุกคอยตรงเตงอยู่อยู่อยู่แถวนี้แหละ มันได้ทำอะไรนี่ อ๋อ อ๋อนี่เคยไอ้นี่เคยเห็นเคยเห็นอยู่ให้เรากลิ้งไปโดนไหมวะ เอ้ย เอ้ย ชนหัวหัวชนไป
Got to get down.
ไปอีกชนไปเออพันนั้นแหละหัวตกเลยนี่อื ม
I can't die like this.
แล้วก็ไขว่ไม้อ้าวไม่เศร้าเลยทีเนี้ยเซตกูแล้วมึง มึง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 เอ้ยเหยียดผมอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเอ้ย
This is gonna hurt.
เอ้ยไม้สักทีโอ้ยอย่าดิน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  ดินมันดักเดน ลงละเอียดผมเสียบเขาไอ้จ้า เอวทูเลย ไอ้จ้าเสียบแทนนี่ อืม กดกดอะไรวะ กดอีคาง อ๋ออีรู้ด้วย ไอ้อือหืออือหืออือดึงทีนี้พลาบเบอร์เลย ไอ้ยาแซบแทนเลยเว้ย นี่ เจ็บปอมโดนตีนี่เอวตูเลยดอ เอาไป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  ไอ้จ้าแซบแทนจริงเนี่ย ไข่พิมพ์ไม่ได้ในตีเอ็ดแล้วเลยดังติ้งติ้งติ้งเอาจ้างเขานะ เราก็ไปกันโตนี่ จ้านี่โดนบูชายันไม้นี่
What happened to you?
ผู้ยิ่งบูชานี่ผู้ยิ่งไม้นี่ จะบูชายันเลยนี่นะโคตรจริงไงคนสมัยนี้ คนสมัยดีกว่าคนสมัยโกนวะทำมันนี้ ไม่รู้เหมือนกดอะไรได้วะกดกดอ๋อกด E เอากด E เอ้ยพันนั่นแหละพอมันหมดไหมนี่นะ เออมันไม่ร้อยกาดนี่เอาไปไปไปเดินต่อแล้ว ทีนี้ก็ช่องทางไปเรื่อยๆนะผมว่ามัน จะทางแคบอือหือมุมนี้มันดีกาดอ่ะ ทำไรวะ เออกดอ๋อสเปกบาร์โดดได้ อ่ะจุดไกวก่อนจุดไกว เฮ้ย ดอเอ้ยมึงออกเกมเออเร่อเราเลย กูว่าไม่เจอพี่เลยนะมาที่นี่ทำไมกูร้อนเราเลย ไม่ชินดีกับเกมแล้วร้อนนี่เกลียดการ์ดนี่นะอ่ะจุดกล้วยกัน เดี๋ยวมันมาตั้งระเบิดมาวะไอ้ยากลัวมันเลยมันต้องเกิดการ explosion ขึ้นแน่นอนนี่ explosion นั่นแหละเย็ดฟอร์มมา บึ้มเขาหายนี่อืม ความต่ำจะสู้เลยอลังการจริงไงเล่นเองมันสุดยอดจริงไง มาในอารมณ์ที่สุดยอดนะ แบบเป็นว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเฮ้ยอย่าไอ้ใครดิ เฮ้ยวู้ เอดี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 ใส่ขวาใส่ขวาใส่ขวาไปเลยกูแกะฟอร์มมาพื้วะ
Oh, that was close.
ไม่จากควันเลยควันมาแล้วกู ตกใจเสีย ขับแบกโวมเงียดฟอร์มาจับตีนกูเปรตจริง เออ มาไปไม่ไปมู ไม่ต้องเรียกกูเลยฟอร์มตีกบเพลิงนี่เลย อย่ามีหัวโลกกันหนู ยิ้มกันนะมึงแลยิ้มยิ้มมันกาดนะฟอร์ม อารมณ์ดีหัวโลกอารมณ์ดีวะ ก็เดินไปเรื่อยๆนี่ไม่ใช่ต้องเครียดเองมากแรงนี่นะ เดินไปเดินไปอืมกระเพกกระเพกไปนะ อ่ะ เออ ชาววาติกว่าเคยแลนี่มันออกจากถ้ำมาวะเออปาดนี่ก็เอาออกจากถ้ำก่อนนะถ้าว่าออกจากถ้ำนี่มันยากแรง
Tied.
อะไรนี่กด คิว
Need to find a way out.
ให้ทำอะไรอ่ะ อะไรนี่ระเบิดไม้นี่จ้าลูกเบิ่มเลย ระเบิดที่ทูจริง อ่ะมาตรงนี้ซึ่งเอาจุดไกวก่อนจุดไกวก่อนไม่เอาจุดไกวก่อนเออจุดไกวก่อน
More fire.
มีอะไร วะ
What kind of contraption is this?
ทำอะไรได้วะตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้จุดเดี๋ยวข้อข้อขึ้นไปแลข้างบนก่อนอ๋อจากกดอะไรได้เมื่อกี้ กดไปกดจิบตำไรเอ้ยบูมเอ้ยมึง อ่ะตรงนี้ อ๋อกดกด F เออแตกไปมีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มีมีแต่ มีแต่น้ำทะเลที่ว่าสัตว์ก็ห้าควงนะ อ่ะเราก็เดินไปตรงนี้มีอะไรนี่อ๋อตูนเล่พี่ตรงนี้ไม่มีพืชเพราะผมคนตายเนี่ยผมถูกกับเล่จริงไงนะออกแต่เล่นี่พอก่อนไปออกกับปอตาวซึ่งไอ้จ่าผมเมาเรือซึ่งปอตาวที่พลัดเล่เลยนี่หัวทูจริงไงลงไปกองอยู่ในเล่เลย ตอนนี้พอเป้าตึงมันก็ทูลงมาอ่าบังเอาไว้ อ๋อบังเอาไว้วันนี้ แล้วบือต่อนี่ บือต่อวะ จุด ทำการ กด E เพื่อทำการอีกคือไหนอ๋ออีกคือไหนมันเลยนี่ไม่ต้อง เออจุดไปเลยไม่ต้องพูดปั๊มตำเพลงลีลาทำไรอยู่นะ กดไปเลยนี่ อ่ะที่นี่ตามปื้อวะ โดดไปได้ไหมตรงนั้นไม่ได้กูโดนไหมวะออกโดดโดดเออได้กันเว้ย อ๋ โอ้พันนันลาว อ๋อทำบันนี้ โอเค กูเก็ตแล้วทีนี้ ไปไปไป กด F เพื่อทำการแท็กแท็กแม่งเลยไอ้พร้อม ไอ้จ้ามันลงไปลอยกับทุนระเบิดและเย็ดพร้อมเอ็กโพชั่นชั่วนี่อืม เฮ้ ระเบิดทีนี่ทำทูเลยดอยเอาไปไปได้ช่องรอยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี กันนะ เดินไปเรื่อยๆครับตอนนี้จุดจุดนี้ก็เดินไปอ่ะวิ่ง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  ตามอุจ่าขวาลายใช่ดีจริง เดินไปเดินไปเดินไป เจ็บพอไหมจ้า ถูกธรณีสูบนะดินมันแตกราวนี่ เออเออพนันแหละ วิ่งไป วิ่งไปวิ่งไป โดดโดดโดด เออสุดยอดจริงอะโดดไป เออ โดดแล้วแล้วอืม รอดแล้วไหมวะ นายรอดแล้วนะ จ้ะเฮ้ยไอ้ได้วะเฮ้ยมาจัดการกูทำพอมึงไอ้ดิไอ้ดิไอ้ดิกดกดคลิกอะไรนี่กี่สายเออ เหยียดทบเออ ดาวหัวตูเลย หัวเดือนเอ้ยมันไอ้กูกดไอ้ได้เมื่อกี้มันกด F ไหมวะเห็นอ่านอ่านแบบแป๊บนี่ วิ่งไปวิ่งไปลองลองเลย อ่ะเอา เอ ดี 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 ไป F เอ ดีอ๋อ please F ถูกคลิกคลิกแมมเลยเออเออเออมึงหัวทูอย่าหัวทูไปนี่มึง วิ่งไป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 อย่าทำมันเคลื่อนตัวได้ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอะไรนี่โดดแมงเลย เออเออเออ เออเออสุดยอดเกาะพันนันเนี่ยน้องเศร้าวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปขึ้นไปแคบขึ้นไปแคบขึ้นไปแคบขึ้นไปไอ้ได้นะ จะกดเองอืมมันลบแบบโคตรขาดนี่นะ ถ้าไม่มี slow motion แล้วกูตายไปนานแล้วเมื่อกี้อะไรวะ จะทางขวาอืมมันโหดจริงไง สาวนี่สุดยอดจริงไอ้ดีขึ้นไปไอ้ดีรัวๆเลย เพราะมันที่ปิดปากทำกูเลย ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป อย่าแม่มุดรูออกมาได้แล้ว ไอ้จ้า กูตื่นเต้นขาด ไอ้จะควันเลยควันมาเดี๋ยว เฮ้ยบูมเอ้ยบูมเอ้ยใจเย็นบูมเอ้ย รอดแล้วบูม ดอยไม่เคยเล่นเกมเลยที่มันตื่นเต้นวันนี้เลย ไอ้จ้า ก็เป็นการออกมาจากไฟอันตรายนะ ทำให้รู้ถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่จริงเลยนะ มันทำมาได้ดีจริงๆเกมนี้ผมก็ชอบเลยนะ เออ มาอยู่กับชายกว้างอันงดงามนะ แล้วก็ สวยงามจริงๆนะครับอ่า Tomb Raider นะ อ่าทุกจอด แหมขึ้นมาเป็นอย่างนี้สวยงามเลยนะ โอเคกับตอนนี้ก็ออกมาจากถ้ำได้แล้วนะ ก็ผมว่า <laughs> จะ เดี๋ยวก็มาเป็น sample ให้มันเออประมาณว่าหอมปากหอมคอฮิตนะเออนะ เราก็ได้มาเล่นในแหล่กันก่อนนะครับนะเดี๋ยวว่า part ต่อไปนี่มาแน่นอนนะครับนะแต่ว่า เออ part นี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะเพราะว่า ไม่เคยเล่นเกมอะไรที่เหนื่อยขนาดนี้จริงอะผู้ชมเออคือผมผมปกติผมเล่นแต่ MOBA นะ MOBA กับพวกไอ้เกม ที พี เอส เอ พี เอส พวกนี้มันก็ปกตินะของผมนะแต่พอมาเล่นเกมในเรื่องมันนี้ไอ้จ้ายัดผมเครียดขาดไอ้เรื่องเมนูนักหน้านี่ นะก็ถ้าว่าเดี๋ยวจะมาแกะกันให้ดูอีกนะครับนะแต่ว่าคลิปนี้ก็ให้ดูกันหอมปากหอมคอพอนะครับโอเคครับก็ขอบคุณทุกไลค์ทุก subscribe กันนะก็วันนี้ผมนายบูมกับรายการ OPZ TV ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ว่าอยากแลอยากชมกับคลิปใน channel ก็สามารถดูกันได้เลยนะครับนะใน channel ของผมนะครับ OPZ TV นะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ